เครื่องซักผ้าทิ้งน้ำไม่หมด และซักไม่จบขั้นตอน สองปัญหา ในเวลาเดียวกัน ก็มาดูกันว่าจะเป็นเพราะอะไร Mr.Easy สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วครับผม ไม่รู้ใครเชิญมา อาการเครื่องซักผ้าของ Mr.Easy ที่จะพาทุกๆคนมาซ่อมในวันนี้ก็คือ เครื่องซักผ้าทิ้งน้ำไม่หมด และซักไม่จบขั้นตอน สองปัญหาในเวลาเดียวกัน ก็มาดูกันว่าจะเป็นเพราะอะไร จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ พอซักซักซักหมุนหมุนไปเรื่อยๆ พอจะทิ้งน้ำทิ้งน้ำได้แป๊บเดียวก็กลับมาหมุนใหม่อีก ไม่ยอมปั่นแห้งสักทีนะครับ หมุนไปหมุนมาเติมน้ำเฉยเลย ทั้งวันก็ไม่เสร็จครับแบบนี้ ก็มาดูกันครับว่าเป็นเพราะอะไร Mr.Easy จะพามารื้อเครื่อง ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ เพราะเครื่องนี้ใช้มาเกินคุ้มแล้วครับ สิบสอง สิบสาม ปีแล้ว ยิ่งสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ อันไหนที่ประหยัดได้ก็ต้องประหยัด เผื่อจะใช้ได้ต่ออีกสักสิบปี มาแล้วครับ ผู้ช่วยช่าง อ่า มาตรวจงานครับผม ยังไม่ได้ซ่อมอะไรเลย ผู้ช่วยช่างมาตรวจงานแล้วครับ นี่ครับ อยู่ใต้ผ้ามีแต่น้ำครับผม ก็มาเริ่มรื้อกันเลยครับ ถอดปลั๊กอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็หมุนท่อน้ำออก หาที่มาลองนะครับ แล้วก็คว่ำถังลงครับ ถอดฝาด้านหลังออกนะครับ จะมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับ ตามที่ผมชี้เลย ก็หมุนออก หลังจากนั้นก็นี่ครับ ดึงขึ้นตรงๆ มันจะมีสลักยึดอยู่ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างนะครับ มาหาสาเหตุกันครับว่าสาเหตุจะเกิดจากอะไร เท่าที่เห็นนะครับ ตอนนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่ามอเตอร์เดรนน้ำนะครับ จะมีหน้าที่ดึงให้น้ำทิ้งหรือว่าไม่ทิ้งน้ำนะครับ ดึงกลไกของการซักให้ทำงาน แล้วเท่าที่สังเกตเห็นมันมีรอยแตกนะครับ ก็เปิดฝาด้านหลังออกก่อนเพื่อจะได้ทำงานได้ถนัดนะครับ หมุนน็อตออกมาเป็นฝากันหนูเป็นพลาสติกกันหนูเข้านะครับ เปิดมาก็จะเห็นชัดนะครับ เนี่ยชัดเลยครับ แตกครับ เนี่ย แล้วก็มีน็อตสามตัวนะครับ หมุนออกมาเลย ถ้ามันแตกขนาดนี้ก็คงจะใช้งานอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ทำให้กลไกเสียครับ วิธีถอดก็คืออย่างนี้ครับ หลังจากถอดน็อตแล้วก็จับตัวนี้ดึงออกมาง่ายๆแบบนี้ ครับ เครื่องมอเตอร์เดรนน้ำนะครับ มีหน้าที่ควบคุมกลไกการทำงาน จะเรียกว่าเป็นหัวใจเลยก็ว่าได้
Okay.
แตกแล้วครับ ใช้งานมานาน สิบสอง ปี พอพบปัญหาแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ สั่งซื้อครับง่ายๆเลยครับ เข้าไปใน Lazada แล้วก็ search รุ่นยี่ห้อเข้าไปเลย แล้วก็ถามเจ้าหน้าที่เขา สั่งซื้อมา อันนี้ราคา แปดร้อยหกสิบ บาทนะครับ รวมส่งแล้ว ก็ได้อันใหม่มานะครับ มอเตอร์เดรนน้ำใหม่สดจริงๆของแท้นะครับ แนะนำว่า เวลาสั่งซื้อให้ซื้อของแท้เท่านั้น ของเทียบผมก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้สักเท่าไหร่นะครับ
No.
แต่ถ้าของแท้อย่างน้อยก็อยู่กับเราได้อีกนานนะครับ
Okay.
ตัวนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายของทาง LG เขาเลยนะครับ จะมีโลโก้ สะท้อนแสง LG ให้เห็นอยู่ ก็เอาลองมาเทียบกันดูนะครับว่าชัวร์จริงหรือไม่นะครับ แต่ปกติก็จะไม่ค่อยพลาดนะครับ เพราะว่ามีรุ่นกับยี่ห้อไปบอกเขา ขั้นตอนต่อไปก็เอามาใส่แทนของเก่าที่ถอดออกไปนะครับ วิธีการใส่ก็ไม่ยากนะครับ ถอดถ้าถอดได้ก็ใส่ก็ไม่ใช่ยากแล้ว ดึงออกมานะครับ ดึงออกมาใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลยครับ ครับ อันนี้คือสลักก็คล้องเข้าไปแล้วก็ดึงมาทางซ้ายนะครับ มันก็จะเข้าล็อกของมันพอดี โยกซ้ายโยกขวานิดนิดหน่อยหน่อย ก็เข้าที่นะครับ สังเกตได้ว่ารูน็อตทั้งสามรู ถ้าตรงก็ใช้ได้นะครับ อ่าเล็งรูน็อตเอา ก็ดึงทุกอย่างให้กลับเข้าที่เข้าทางของมันเหมือนเดิมนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วน ที่ดึง วาล์วน้ำ ก็ เล็งรูน็อตดีๆนะครับ อ้าวมาแล้วครับ เขามาแล้วครับ ผู้ช่วยนายช่างใหญ่ ตรวจงานแป๊บ ก็ มาใส่ต่อนะครับ นี่น็อตของมันจะยาวๆแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลย หมุนกลับที่เดิม มีประจงมีประแจมีสกุไลอะไรก็ไขเข้าไปครับ อะไรที่มันไขได้ไขไปเลย หมุนดีๆครับ เอาแค่พอตึงมือนะครับ แรงกว่านั้นแตกขึ้นมาในงานหยาบเลยนะครับ พลาสติกมันกรอบหมดแล้ว เอาแค่พอตึงมือ จ๊ะเอ๋
ไหนถ่ายรูป
ยังไง ตรวจสอบความเรียบร้อยเสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กกลับไปที่เดิมนะครับ
Okay.
ที่ล็อกก็แตกไปแล้วนะครับ ปกติมันจะมีที่ล็อกให้ แตก เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ ประกอบทุกอย่างกลับไปที่เดิมมันนะฮะฝากันหนู ซึ่งบางทีก็ไม่กัน <laughs> ประกอบเข้าที่เสร็จแล้วก็มาลองทดสอบกันครับ เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดวาล์วน้ำ จะทดสอบระบบปั่นแห้งก่อนนะครับ ว่าปั่นแห้งทำงานไหม ถ้าปั่นแห้งทำงานก็ ถือว่าน่าจะจบกระบวนการนะครับ หมดแล้วนะครับ ปั่นแห้งทำงานครับ หลังจากที่เมื่อวานเราประกอบกับเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ ก็มาลอง ซักกันดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ อ่า วันนี้เตรียมผ้ามาแล้ว ลองดูกันครับ น้ำเยอะๆเลย ใส่ น้ำยาซักผ้าลงไปเรียบร้อยนะครับ รอให้ น้ำท่วมพื้นด้านล่างก่อน แล้วค่อยใส่ผ้า เพื่อไม่ให้น้ำยาซักผ้า มันไปติดอยู่ที่ผ้าผืนใดผืนหนึ่งนะครับ อ้าว มาแล้วนะครับ โอ้โห ผู้ช่วย เอาผ้าใส่เข้าไปครับ อ่ะ หยิบผ้าใส่ลูก เออ อ่า หยิบผ้าใส่ไป ใส่เข้าไป ใส่ไปเลย อืม ใส่อีก ใส่อีก ใส่หมดเลย อ่ะ มีมือขยันมาช่วยก็ดีอย่างนี้แหละครับ อืม อ่ะ ถึงไหม ถึงไหม อ่ะ ใส่ไป อืม โอ้ สบายเลยคราวนี้ ไม่ต้องทำเองแล้วครับ งานการ งานบงงานบ้าน อ่ะ หยิบให้หมดดิลูก ยังไม่หมดเลยน่ะ อ่ะ ใส่ไป <laughs> ใส่รูป ถ่ายวิดีโอ อ่ะ ใส่ที่ลูก จะหมดไหมเนี่ยวันนี้ โอ้โห ช่วยดีกว่า เร็ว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 มา เร็วเร็วมา ใส่เร็วเร็ว ใส่ไปใส่ไป นั่นแหละ อันนี้ โอ้ใส่ไปเลย โอเค หมดแล้ว <laughs> อ่ะปิดฝา ปิดฝาเลยถึงไหม ถึงไหม อ่าจับจับจับเลยเอออ่าฮะโอเคเรียบร้อยเก่งมาก เดี๋ยวเราก็จะมารอดูกันว่า ระบบซักจะครบถ้วนทุกขั้นตอนหรือเปล่านะครับ
ชอบช่วยกดแชร์ กดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง
เอาไปไหน
ช่องของเราด้วยนะครับ
ตอนนี้เสร็จขั้นตอนซักแล้วนะครับ เครื่องกำลังปล่อยน้ำทิ้ง ก็ไหลเต็มท่อดีนะครับแสดงว่าไม่มีอะไรอุดตันในท่อ ครับ ระบบซักเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นระบบล้างครับ ซักเสร็จแล้วนะครับก่อนจะล้างก็จะปั่นหมาดหนึ่งรอบก่อน โชคก็น่าจะเริ่มไปแล้วนะครับสั่นเยอะ อันนี้ขาเราสามารถตั้งได้นะครับถ้าเสียงอย่างนี้ ปั่นหมาดก็เกลี้ยงเกลาดีนะครับน้ำออกหมดถังครับ เสื้อผ้าเป็นวงสวยงาม ต่อไปก็จะเป็น ขั้นตอนปล่อยน้ำ ลงถังเพื่อใส่ปรับผ้านุ่มนะครับเป็นขั้นตอนการล้าง มาถึงขั้นตอน เรียกให้ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วนะครับเมื่อกี้ตีนิดตีนิดตีนิดนี่นะ นี่ครับ เอ้ยชึบอ่ะใส่น้ำยาปรับนุ่มไป เป็นปรับผ้านุ่มชนิดเข้มข้นนะครับ ใส่นิดเดียวพอละเปลือง <laughs> อ่ะก็เรามาดูกันนะครับ อันนี้ขั้นตอนปรับผ้านุ่ม มาสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับปั่นหมาดครับผม ปั่นหมาดอืม ก็ปั่นหมาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สรุปว่า ทำงานครบทุกทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่ซักล้างแล้วก็ปั่นหมาด ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้วยมูลค่าการซ่อม แปดร้อยหกสิบบาทนะครับค่าอะไหล่สั่งซื้อ ที่สั่งซื้อมา ใช้ได้เรียบร้อยครับผม